สวัสดีครับชาตรีนาโนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำน้ำยาหมี่กะทินะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับตั้งไฟ เมื่อใส่น้ำมันตั้งไฟเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ พริกแกงลงไปครับ ผัดให้หอมนะครับ โอเค เมื่อพริกแกงของเรานะครับหอมแล้วนะครับเราก็ จะใส่หมูสับลงไปครับ ผัดนะครับ ให้หมูสับนะครับสุกนะครับ โอเคผัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อหมูสับของเรานะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็ จะเติม กะทิลงไปครับ สำหรับ ถ้าใครชอบ มันมากๆนะครับข้นมากๆก็ใส่กะทิเยอะๆนะครับ คนไปนะครับ ให้พริกแกงครับที่อยู่ก้นกระทะนะครับ ละลาย ไปกับ กะทินะครับ เมื่อเราคนไปสักพักนึงนะครับได้ที่แล้วนะครับ เราก็ จะไปเติม น้ำกันเลยนะครับ เทน้ำลงไปนะครับ ในปริมาณที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราทำเยอะแล้วก็เทน้ำใส่ไปลงไปเยอะนะครับ ตามชอบเลยนะครับ เมื่อน้ำยาของเรานะครับเดือดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มปรุงนะครับ <coughs> ผงปรุงรสลงไปครับ ผงชูรสครับ โอเค น้ำตาลทรายครับ เยอะนิดนึงนะครับ เพราะชอบหวานอ่า ใส่ เกลือลงไปครับ น้ำมะขามเปียกครับ คนครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ เมื่อน้ำของเรานะครับเดือดอีกรอบแล้วนะครับ ผมก็จะทำการนะครับใส่ไข่ลงไปนะครับ ผมก็จะใช้ไข่ประมาณห้าฟองนะครับ ตีนะครับให้ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงผสมรวมกันนะครับ จากนั้นก็ยกถ้วยขึ้นสูงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยเทนะครับ เป็นสายยาวๆ แล้วก็ใช้ทัพพีนะครับ คนไปด้วยนะครับ เพื่อที่ให้ไข่ของเรา อ่าแยกตัวออกจากกันนะครับ แล้วก็เป็นเส้นแล้วก็นุ่มๆ แล้วก็ฟูๆนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อไข่ของเราได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ ถั่วลิสงคั่วนะครับ แล้วก็ โขลกนะครับ ละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วก็เทลงไปครับ แล้วก็คนอีกรอบครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ